สวัสดีครับมานะครับ กิน มะม่วงเปรี้ยวนะครับ เก็บมาจากต้นใหม่ๆสดๆอ่า วันหยุดนะครับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับคนที่พี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้น้องมิกพ่อหล่อก็จะมากิน มะม่วง แล้วก็ ไลฟ์สดลอง test test ระบบดูนะครับว่าจะเป็นยังไงไม่เคยไลฟ์นะครับ เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะครับ แต่ว่าโชคอนันต์ที่ ยังไม่แก่นะครับ อร่อยนะครับ อืม เปรี้ยวเรื่องเหมือนกันนะครับ เป็นมะม่วงอ่อนนะครับเป็นมะม่วงโชคอนันต์อ่อนนะครับไปเก็บมาจากต้นนะครับ โชคอนันต์นี้เขาจะเป็นสี่ฤดูเลยนะครับ มีกินทั้งปีเลยนะครับสำหรับมะม่วงโชคอนันต์นะครับ สั่งเลยนะครับ